สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ
รายการ Healthy Five Day เฮ้ย
Healthy Friday
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอามันยิ่งใหญ่อลังการพี่
อ่าฮะ
งานนี้เปิดรายการนี่พัฒนาออกมาเอาดอ มันต้องใหญ่อย่างนี้พี่ดูเป็นสแตนวันนี้คิดดู
เออ
ขอเสียงบัตรสามร้อยหน่อยแล้
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
ว บัตรพันห้าหน่อยแล้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ว ทำไมพี่ผมนึกว่าอยู่คอนเสิร์ต
ไม่ใช่คนข้างล่างจะเห็นเราไหมเนี่ยเราอยู่ขนาดเนี้ย
เอาไม่เห็นเราไม่เห็นอะไรพี่
เขาไม่เห็นความหล่อของบ๊วย
นั่นนะสิ
เออ
ไม่เห็นในความหล่องั้นเราก็ลงไปสิ
อ้าวมา
ลงไปสิลงไปสิ
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยบ๊วยเร็วบ๊วยเร็ว
ความหล่อหล่ออย่างผมไว้ เฮ้ย หล่อความหล่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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 
ว่า อะไร
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
อะไรอ่ะ
อ้าวบ๊วยทำอะไรอ่ะ
หล่อลื่นหล่อลื่น
บ๊วยเป็นไรบ๊วยเป็นไรอ๋อน่าพี่ก็เลยต้องทำตาม
มาขโมยน้องทำไมเนี่ย
เอามา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเปิดรายการแบบอลังการงานสร้างเรามีเหตุผลครับ
อืม ครับ
เราจะออกกำลังกายเกี่ยวกับเรื่องของบันไดพวกคนเดี๋ยวนี้เวลาเห็นบันได
กลัว
โหย
ยิ่งกว่าผี
เกียด
อ๋อเหรอคิดว่าคิดว่า
สมมขี้เกียจ
อ๋อโอเค
บันไดกับลิฟต์เลือกลิฟต์
อ่า
บันไดกับบันไดเลื่อนเลือกบันไดเลื่อน
ไม่เลื่อน อืม
บันไดกับไม่เดินเลยเลือกไม่เดินเลย
อืมอ่าฮะ
มันขี้เกียจเสียพลังงานเดี๋ยวเสียเวลาต้องใช้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทีนี้ครับตอนนี้มีเทรนด์สำหรับต่างประเทศเราอัปเดตให้ฟังครับคือว่าต่างประเทศเวลาก็เห็นบันไดแบบนี้
อืม
เขาน้ำลายสอเลยนะ
อ่า
หมายถึงว่าเขาจะได้มีโอกาสในการออกกำลังกายใช้ energy ใช้พลังงานในชีวิตของเขา
การใช้ อือฮึ ใช่
จริงๆไหมครับพี่
ใช่แล้วเพราะจริงๆแล้วในเรื่องของบันไดเนี่ยก็สามารถที่เอามาช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายได้อย่างหนึ่ง
อืม
นะครับในเรื่องของตัวบันได
มันสามารถวัดเป็นค่าอะไรได้บ้างในเรื่องของการออกกำลังกายโดยใช้บันไดครับ
ในแง่ของประโยชน์แล้วกันนะครับมาไล่ดูอันแรกเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ประหยัดมันใกล้ตัวที่สุดแล้ว
อ่าฮะ อ๋อไม่ต้องเสียตังค์ประหยัดทั้งพลังงาน
นะ ที่บ้านมีไหม อ่าใช่ประหยัดทั้งพลังงานด้วยประหยัดทั้งในเรื่องของการลงทุนที่เราต้องไปซื้ออุปกรณ์
อ๋อ อ๋อจริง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 ไม่ต้องเข้ายิมด้วย
อะไรต่างๆใช่ไหมครับ ใช่
ต่อไปครับ
อ่าอันที่สองก็คือในเรื่องของในแง่ของตัวสมรรถภาพร่างกายมันถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งในเรื่องของการออกกำลังกายได้
พอเราออกกำลังกายปุ๊บประโยชน์คือเราจะได้กับร่างกายของเรา
ใช่เรื่องของ
ได้ด้านใดบ้างครับ
ระบบหัวใจกล้ามเนื้อใช่ไหมครับอ่าไอ้พวกนี้ได้หมดเลยถ้าปกติบ๊วยเดินเดินทั่วไปใช่ไหมอาจจะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่พอเราเดินขึ้นบันไดมีความรู้สึกว่าเมื่อยขึ้น
หัวใจ กล้ามเนื้อ ครับ โอ้มันมีแรงต้านนะ
อ่าใช่นั่นก็คือเรื่องของตัวกล้ามเนื้อก็ได้เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ เหมาะกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ
อ่าฮะ
เป็นวิศวกรหนุ่ม
อืม
หล่อมากในอดีตปัจจุบันหล่อน้อยลงเนื่องจากว่าน้ำหนักขึ้นถึงแปดกิโลกรัม
อ่า
ทำงานออฟฟิศกินเยอะคิดว่าหล่อขึ้นเอาขึ้นเอาพบกับเขาเลยครับ
มีความสุข
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
น้องตังนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันนี้
ตอนนี้ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ แสดงว่าเพิ่งจบทำงานเลย
ใช่ครับทำงานได้หนึ่งปีแล้วครับ
ถ้าพี่เล่าอดีต background แบบนี้ได้ไหมครับว่าอดีตเป็นที่ใฝ่ฝันของน้องแบบเพื่อนๆ ตอนวัยมหาลัยนี่เรา popular มากเลยเนื่องจากว่าน้ำหนักน้อยกว่านี้ แต่พอจบปุ๊บชีวิตประจำวันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
ทำงานมากขึ้นน้ำหนักเลยขึ้น อย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันขึ้นจากอะไรครับแปดโลนี้
ก็จากการกินที่เรากินเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ส่วนมากกินแล้วเราก็นอน
อ่าฮะ
ครับขี้เกียจอ่าง่ายๆเลยคือขี้เกียจออกกำลังกาย
เอาแล้วทำไมอย่างนี้ในด้านของแปดโลที่เราขึ้นมาเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรบ้างกับส่วนตัวเรื่องของสุขภาพ
ก็คือผมรู้สึกว่าร่างกายผมแบบ อ่าเหนื่อยเหนื่อย
อึดอัดไหมชุดเชิ้ตเปลี่ยนไปไหมหรืออะไร
เหนื่อยเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยกระฉับกระเฉงครับผมจากแต่ก่อนที่จะเดินจะวิ่งอะไรรู้สึกว่าเรากระฉับกระเฉงมากแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอุ้ยอ้ายขึ้นนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม
อ่าก่อนจะทำงานเนี่ยคือหกสิบสามแล้วต่อจากนั้นก็คือทำงานมาเรื่อยๆก็ขึ้นมาตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับ
ครับถ้าเกิดเรามีบันไดอยู่แล้วที่ออฟฟิศมีบันไดอยู่แล้วที่บ้านถ้าเกิดแค่เราเดินขึ้นบันได
อือฮึ
ลักษณะเหมือนกับการสะสมเงินล่ะ
อ่าได้
ขึ้นบันไดเท่ากับออกกำลังกายเราสามารถสะสมร่างกายที่ดีได้
สะสมไปเรื่อย
สะสมกล้ามเนื้อ
สะสมแบบนี้ได้ไม่ต้องจัดเวลาออกไปชั่วโมงหรอกวันละห้านาทีขึ้นลงหรือสิบนาทีสิบห้านาทีถ้าว่าเราสะสมร่างกายแล้วร่างกายจะดีขึ้นป้องกันโรคแบบนี้น่าสนใจไหม
ๆใช่ใช่ อืม
อ่าดีไหมครับ
ครับ
ถ้าน่าสนใจเตรียมออกกำลังกายกันเลย ถ้าพร้อมแล้วท่าแรกครับพี่ต้น
อ่าท่าแรกท่าก้าวขึ้นก้าวลงใช่ไหม
เอา
อ่าเพราะเราเดินขึ้นบันได
ก้าวขึ้นก้าวลง
ท่าแรกคือไงครับ
อ่าเราก็เดินขึ้นเดินลง
ก้าวขึ้นก้าวลงเหรอครับ
เหรอ
ใช่ไหม
พี่ต้นมันก็ธรรมดานี่ก็ใช้ชีวิตประจำวันนี่นะ
อ่าก็เราเดินขึ้นบันไดอ้าวใช่อ่าแต่ปกติ
อ๋อเหรอ
ปกติเราไม่ค่อยได้เดินอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหมปกติเราไม่ลง
อ่ะแล้วก็ลงบันไดอย่างนี้เหรอครับ
อ่าลงมา
ขึ้นลงปกติอย่างนี้เหรอครับ
นะครับ ใช่ปกติ
สักกี่ขั้นเนี่ยครับ
ถ้าปกติเนี่ยมันมันควรต้องให้ต่อเนื่องใช่ไหมแต่มันก็มีในกรณีของบางคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขึ้นอีกนะงั้นตอนตอนแรกๆฮะอาจจะโอเคให้เขาขึ้นสักชั้นหนึ่งมีการเดินผ่อนคลายปกติแล้วก็ค่อยลงมาเดินขึ้นสักชั้นหนึ่งไล่สลับแบบนั้น
ครับ อืม แค่นี้เลย
ใช่ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงเออหนึ่งรอบอ่าลองว่าว่าแล้วเราลองเดินก่อนมาลองเดินขึ้น
ขึ้นและลงหนึ่งรอบ อ่ะ มา
นะครับ
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่
โอเคหนึ่งชั้น
อ่าหนึ่งชั้นแต่ปกติชั้นหนึ่งบันไดไม่เท่านี้ใช่ไหม
แล้วก็ลง อ่า
ใช่ครับ
เอออย่างน้อยๆก็ต้องเท่าไหร่ประมาณเก้าขั้นขึ้นไปละ อ่า
แสดงว่าเราจะได้กล้ามเนื้อสองด้านคือกล้ามเนื้อที่เราขึ้นไปข้างบน
ขึ้นแล้วก็ลงด้วย
ขึ้นกับลง
แล้วก็กล้ามเนื้อลง
ใช่
มันได้แตกต่างกันไหมครับกล้ามเนื้อ
แตกต่างก็คือกล้ามเนื้อมันก็เป็นส่วนด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหมครับ
อ่าด้านขึ้นปุ๊บ
อ่าถ้าขึ้นเนี่ยเราดูเหมือนกับเป็นด้านหน้าแต่จริงๆอ่ะโดยหลักมันเหมือนกับ
อ๋อมันคือด้านหลังส่ง
งออ่าใช่มันคือเราเราต้องเหยียดเหยียดส่งอ่าไปต้นขาด้านหลังใช่ไหม
ด้านหลังด้วยใช่ไหมครับ
สมมติปุ๊บอ๋อเออหลังจริงเนาะ
ปึ๊บแล้วขึ้นใช่ไหม
อืมได้ได้ครับ
นะมันก็เหมือนกับบ๊วยงอขาเล่นในตัวฝึกในเรื่องของต้นขาด้านหลังใช่ไหมครับมาไล่นะครับในทางกลับกันเวลาที่บ๊วยลงบ๊วยต้องพยายามเก่งนะขา
ครับ อ๋อ ได้คอได้เสร็จได้ด้านหน้า
ใช่ไหมอ่าก็เป็นหน้าขานะบ๊วยต้องเก่งเก่งเพราะงั้นคนส่วนใหญ่บางทีเขาจะมีความเขาไม่อยากลงเพราะอะไรบางทีเขาเขาไม่แข็งแรงการทิ้งน้ำหนักการถ่ายน้ำหนัก
อ๋อ แสดงว่าเราออกกำลังกายแบบนี้เราออกกำลังกายโดยใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ
ใช่
แนวดิ่ง
อ่าแนวดิ่ง
อ่าขึ้นก็คือฝืนแนวดิ่ง
แล้วก็ฝืนเราก็คือต้องพยายาม
ลงก็คือก็ต้องคือต้องต้านแนวดิ่งเหมือนกัน
ต้าน ใช่
อย่างตัวตังเองเดินขึ้นลงบันไดน้อยไหมครับ
ก็ปกติประมาณสองชั้นเองครับ คือ
เดินอยู่แล้วไหมหรือว่าน้อย
ปกติเดินอยู่แล้วครับทุกวันนี้ครับผมเวลาเข้าไปตรวจงานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ สมมุติว่าถ้าเกิดคนเดินอยู่แล้วเงี้ยทำไงให้เขารู้สึกเกิดผลกระทบว่าเอ้ยนี่ออกกำลังกายพี่ต้นดีไซน์หน่อยครับ
อ่า ใช่ นั่นนั่นก็คือเราขึ้นลงปกติของเราเลยขึ้นลงแต่เราให้เหมือนกับเป็นออกกำลังกายแบบแอโรบิกแล้วก็ต่อเนื่องใช่ต่อเนื่องเลยก้าวขึ้นก้าวลง
อ๋อเหมือน step สักเท่าไหร่ดีครับ
ใช่ปกติโดยทั่วไปก็ต้องเท่าไหร่สิบห้ายี่สิบนาทีใช่ไหมให้ต่อเนื่อง
ทดลองหนึ่งนาที
อ่าหนึ่งนาที
อ่า
ผมจับ
เราลอง
ครับผม
เวลาให้ครับมา
ขึ้นเลย ขึ้นอ่าลงมานะครับขึ้นมาลงนะครับตัวตรงๆขึ้นลง
หนึ่งนาทีนะครับ
นะครับ เหยียบเต็มเท้าพยายามเหยียบเต็มเท้าเหยียบเต็มเท้าเหยียบเต็มเท้าเพราะงั้นให้ส้นเท้าขึ้นก่อนลงไปเท้าลงส้นเท้าไปเท้าฮะส้นเท้าไปเท้าอ่าเอานะครับตัวตรงๆตัวตรงๆนะครับส้นเท้าไปเท้าใช่ ไปเท้า
โอ้หายใจยาวอันนั้นเนี่ย
มา
เริ่มหายใจแรงขึ้น
เป็นไงครับน้องตัง
ครับเริ่มรู้สึกได้ครับ
รู้สึกได้ว่าอะไรครับ
รู้สึกว่าเริ่มมีอาการเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เริ่มหายใจแรงขึ้น
ขนาดเดี๋ยวบอกขึ้นลงกำลังกายทุกวันแล้วเนี่ย
เอามา ขึ้นมาขึ้นมานะครับเท้าตรงๆ
แสดงว่าใช้พลังงานเยอะครับตัวนี้
เท้าตรงๆ
อ้าวหมดเวลา
อ่า
เป็นไงครับ
ครับก็จะรู้สึกว่า
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อแตกครับผม
เหงื่อแตก
ครับผมแล้วก็ช่วงกล้ามเนื้อตรงเนี้ยครับจะเกร็งมากครับ
มีการเกร็งออกแรงใช่
เออ
ใช่แล้วก็
พอเราก้าวขึ้นลง
พอเริ่มใกล้ๆจะหนึ่งนาทีนี่จะมีการหายใจที่
เริ่มเริ่มทีขึ้น
เริ่มเริ่มถี่ขึ้นแล้วหัวใจเต้นแรงขึ้น
ทีนี้พี่ต้นผมสงสัยเพิ่มเติมครับการที่เราขึ้นบันไดครับ
ครับ
เราใช้พลังงานเท่าไหร่
การลง
เหมือนหรือเท่ากับการลงบันไดไหมอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อ่าใช่ไอ้ตรงนี้นี่เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะเพราะโดยปกติเวลาถ้าขึ้นเนี่ยใช้แรงใช้พลังงาน
มันเป็นคำถามที่ดีจากพิธีกรที่ดีครับพี่เชิญครับ
ครับโอเคนะครับ อ้าวคราวนี้ช่วย
ไปไม่ถูกเลยโอ้ขอโทษไม่น่าทักยังไงครับขึ้นกับลงใช้พลังงานต่างกันไหมครับ
ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับง่ายๆเขาก็มีคนที่เก็บข้อมูลเรื่องตัวพวกนี้นะครับมันก็จะอยู่ว่าเวลาที่ลงเนี่ยจะมีการใช้แรงที่น้อยกว่าประมาณหนึ่งในสามนะครับหนึ่งในสามเพราะงั้นเวลาถ้าถ้าเราขึ้นเนี่ยนะครับขึ้นมันต้องใช้แรงมากขึ้นเพราะงั้นส่วนใหญ่เขาถึงพยายามถ้าเราต้องการออกกำลังกายเขาจะให้ขึ้นหรือถ้าเราลองมองพวกนักกีฬาจะมีว่าโอ้ยนักกีฬาที่ให้วิ่งยกเท้าอะไรให้ขึ้นบันไดพวกนั้นก็คือ
หนึ่งในสามนะครับ
อืม
ให้ขึ้นเขาไม่ค่อยให้มีนักกีฬาเอาวิ่งลงบันไดมาไม่ค่อยมี
อ๋อ ท่าที่สองครับ
ปกติบ๊วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกเราก็ได้นึกถึงท่าวิดพื้น
กระดิกนมครับ
ท่าวิดพื้นนะ
อ๋อไม่ใช่ผู้เล่นผู้เล่นวิดพื้นหรือว่าเข้า weight training อ่า
เราใช้ weight training อ่ะฮะทีนี้ถ้าเรามีบันไดเนี่ยมันก็สามารถจะปรับในเรื่องของการหนักเบาได้ในเรื่องของตัวท่า
อย่าบอกนะเอาขาพาดบันไดอ่ะ
อ่านั่นใช่ตัวกล้ามเนื้อก็มีการปรับเปลี่ยนอ่าสมมติเรามาดันพื้นก่อน
เราจะเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกใครบอกได้ขาอย่างเดียวอกก็ได้ด้วย
ดันพื้น
อ่าได้ส่วนบนก็ได้ใช่อ้าวมาเลยครับมือวางคล้ายกับท่าดันพื้นเลย
บันได ยังไงครับพี่
นะครับนะครับโอเค
กลางมือเท่าไหร่ครับ
อ่ากว้างประมาณช่วงไหล่นิดอ่าหรือว่ากว้างกับไหล่นิดนึงนะครับเท้ากว้างประมาณสะโพกนะครับปลายเท้าวางที่พื้นนะครับลดตัวลงงอศอกอกเกือบถึงพื้นเกือบถึงขอบบันไดนะครับดันตัวขึ้น
และขาครับ
มานะครับลงนะครับขึ้น ลง
อย่างนี้ทำกี่ครั้งพี่ต้น
ขึ้น โดยปกติพวกนี้มันเป็นเรื่องของตัวน้ำหนักตัวเราใช่ไหมฮะเพราะงั้นคงต้องทำเท่าที่เขารู้สึกโอเคนะครับให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะทำได้
อ่าอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดประมาณว่าถ้าเกิดเราขยับเป็นสองขั้นนะครับ
ครับผมยังไงครับ
อ่า
อ่าขยับเป็นสองขั้นอย่างนี้อ่า
อ่า
ตัวนี้
นะฮะ
อ่าคือ
คำถามคือมุมมุมเปลี่ยน
มุมเปลี่ยน
อ่ามุมเปลี่ยน
การออกกำลังกายหน้าอกเปลี่ยนไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับมัน
อ่า
จะกล้ามเนื้อเราจะเปลี่ยนหรือเปล่า
โอเคโดยปกตินะครับถ้าแนวราบเนี่ยมันเป็นภาพรวมของตัวอกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมีการสูงต่ำเงี้ยถ้าสูงเท้าเราสูงนะครับตัวกล้ามเนื้ออกมันก็ขยับมากลายกลายว่าส่วนของไหล่ก็จะใช้มากขึ้นไหล่ใช้มากขึ้นส่วนของอกที่อยู่ส่วนบนก็จะใช้มากขึ้นอ่าเวลาถ้าเรามือมือเราสูงขึ้นตัวอกมันจะต่ำลง
อืมครับ เราสูง
มือสูงขึ้นกล้ามเนื้อจะได้ต่ำลง
ต่ำลง
คืออันนี้ได้อกล่าง
ใช่ใช่แต่ถ้า
แต่ถ้าเกิดเรากลับ
อ่าทางกลับกันมือต่ำลงเท้าสูงกว่าคราวนี้จะเป็นเรื่องของตัวบนละ
มือต่ำลง โอ้บนด้านบนละ
ใช่ไหมอ่า
อ๋อ
นะครับ
เฮ้ย
อะไร
สุดยอดเลยอะ ท่าที่สามครับ
เมื่อสักครู่เราเน้นเรื่องของขาเรื่องของหัวใจไปแล้วเรื่องของกล้ามเนื้อส่วนบนคือส่วนอกไปแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาพักนิดหนึ่งเรามาใช้หน้าท้องมั่ง
Six pack
ใช่แล้วนะครับ
ทำอย่างไรครับ
เพราะงั้นถ้าเรามีอยู่บันไดอยู่เนี่ยเราสามารถที่เอาบันไดเข้ามาช่วยได้ยังไง
ครับ
นะครับเราก็นอนราบกับพื้นเลย
อ๋อบันไดคือนี่ไง
เท้าวาง
เวลามามีบันไดก็เอาขาสอดไปแล้วก็ซิทอัพแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ถ้าในในกรณีของบันไดเขามีเขามีช่องให้ให้สามารถสอดได้อ่าอย่างบางที่มันเป็นตัวทึบไม่มีเราก็จะแค่เป็นลักษณะของการวาง
เนี่ยอย่างเงี้ยสอดได้อย่างเงี้ย แต่ผมมองว่าการที่เราขาสอดแบบนี้พี่ต้นมันทำให้เราใช้กล้ามท้องน้อยกว่า
อืม ใช่ถูกของบ๊วยเป๊ะเลยเพราะอะไรเพราะว่าพอเรามีการเกี่ยวของเท้าปุ๊บเนี่ยมันทำให้บางคนที่มันมีความแข็งแรงของตัว
quadriceps
ต้นขาใช่ไหมมันทำให้ส่วนนี้มันเข้ามาช่วยตัวหน้าท้องก็เลยมีกล้ามเนื้อตัวอื่นเข้ามาช่วยแต่การที่เราวางหรือเรางอพวกนี้มันจะบังคับให้พวกนี้ให้หน้าท้องต้องใช้อย่างเดียว
อ๋อ อ่าฮะ
พยายามตัดไอ้กล้ามเนื้อที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเราไม่ควรเกี่ยวไว้ดีกว่า
ถ้าในกรณีนี้ถ้าเราต้องการเน้นที่หน้าท้องแต่ถ้าในกรณีของคนใหม่ๆใช่ไหมเขายังแข็งแรงไม่พอเงี้ยบางทีเขาอาจต้องมีตัวช่วยเพราะงั้นมันก็อาจจะต้องมีเครื่องช่วยนิดนึงแต่พอคุณเริ่มได้แล้วคราวนี้คุณก็พยายามใช้ให้บังคับให้เป็นหน้าท้อง
อ่า โอเค
ส้นเท้าวางกับพื้นเลยครับ ส้นเท้าวางกับตัวบันไดเลยครับ
ครับผม
นอนราบกับพื้นมือแตะท้ายทอย
นอนราบนะครับแล้วหลับไหมครับ
ไม่ต้องหลับครับไม่ต้องหลับ มือแตะมือแตะที่มือแตะครับที่ขมับครับ
มือมือยังไงครับ มือแตะขมับนะครับ
อึ๊บนั่นละ ขึ้นมายกไหล่พ้นเขม่าหน้าท้องอ้าวหนึ่งพัน สองอ่า สามคราวนี้เราลองเพิ่มนิดนึงเวลาขึ้นหายใจออกด้วย หายใจออก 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 โอเคพอก่อนเป็นไงบ้าง
มันเหนื่อยกว่าการที่จะมีคนมาจับเท้านะครับแล้วเราขึ้นขึ้นไปให้สุด
อ่า ใช่เพราะว่าเพราะ
อ๋อปกติซิทอัพเป็นไงครับปกติซิทอัพเป็นไง
ก็คือ ก็ปกติก็จะหาที่อะไรมา
อ๋อเสียบอย่างนี้อยู่แล้ว
เสียบอยู่แล้วครับ
อ๋อหรือมีคนจับขาอยู่แล้ว
ใช่ซึ่งซึ่งมันก็อย่างที่บอก
ครับผมแล้วก็ถ้าถ้าจะลงก็จะจะจะไม่ลงสุดนะครับก็คือจะลงประมาณนึงแล้วก็
โอ้เยี่ยมเลย เลยไม่ได้กำท้องสักทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องแปลกใจครับ ท่าที่สี่ครับ
โอเคอ่าท่าที่หนึ่งเราเน้นเรื่องตัวหัวใจใช่ไหมขาช่วงล่างอันที่สองคือกล้ามเนื้อส่วนบน
ครับ
หน้าส่วนบน
อันที่สามคือหน้าท้องนะครับสี่เราจะกลับมาส่วนบนอีกแต่เป็นส่วนของแขน
หน้าท้อง แขนนะครับ
ไตรเซปทำไงครับพี่
อ่าใช่
ไตรเสร็จเล่นไงครับ
คล้ายใกล้เคียงกับท่า
มองหาบันไดแล้วไงต่อครับ
อ่าใช่ใกล้เคียงกับท่าวิดพื้นเลยแต่เราเอามือแคบเข้ามานะครับวางที่ขอบของบันไดนะครับมือให้ชิดกันทำเป็นสามเหลี่ยม
แคบเข้ามา
มือแคบเข้ามาเราจะได้ไตรเซปเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็เวลาที่ลง
มันจะเป็นยังไงนะ
อ่า
ไตรเซปมันจะเป็นยังไงนะลองลองเลยดีกว่า
เสร็จแล้วเราก็ลงมานะครับเวลาที่ทำเนี่ยพยายามบีบศอกให้ชิดข้างลำตัวศอก
ทำไมตังดูแยงๆครับ
นะครับแล้วก็ดันขึ้น
แย่ๆมากครับท่านี้
นะครับบีบศอกนะครับดัน
โอเคศอกเราหนีไปทางไหนครับ
เหยียดศอกอ่าหนีบไปข้างลำตัวครับหนีบไปข้างลำตัว
หนีข้างตัวโอเคถ้าคือหนึ่งศอกคืออ่ามาลองดูหนึ่งให้หนึ่งอามาลง
อ่ามา บีบ บีบศอกไว้
อ่านี่แหละครับ
ขึ้น ใช่เหยียดให้สุดดันขึ้นมาให้สุดเหยียดศอกให้สุด
สอง
สาม
สาม
เอาละสิบแล้วสิบแล้วสิบแล้ว
สี่ ห้า
ห้า
นิดเดียวนิดเดียว
หก
หกช้าช้า
ช้านิดนึงก็ได้ครับช้านิดนึง
เจ็ดช้าอีก
เจ็ด
แปดขึ้นช้าช้า
แปด
เหยียดให้สุดเหยียดให้สุดเหยียดให้สุด
ลงช้า เก้า
เก้า
เหยียดให้สุด
ลงช้าลงช้า
สิบ
อ่าเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกตึงช่วงนี้มากครับ
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยจะตึงเป็นพิเศษ
อืมเพราะเป็นต้นแขนด้านหลัง
อืม เพราะอะไรครับ
ครับผมผมว่ามันเป็นเพราะการที่เราอ่าเอามือเข้ามาใกล้
อ่าเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยน
ครับผมเปลี่ยน
เปลี่ยนการวางมือใช่ไหมครับ
การวางมือนะครับงั้นท่านี้เป็นการแบบลดการหย่อนของกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ อ่าแน่นอนเพราะเวลาถ้า
เพราะผู้หญิงเวลา bye bye อย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ bye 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 เนี่ยปุ๊บไอ้ตรงนั้นมันก็จะ
กล้ามเนื้อ bye bye เนี่ย
การการกระเพื่อมก็จะน้อยลง
ครับ
ต่อไปท่าที่ห้าครับ
ท่าที่ห้าเราจะย้อนกลับมาที่หัวใจใหม่นะครับ
ท่าที่ห้าครับผม ใจ
ครับ
เราก็จะเน้นก็คือใกล้เคียงกับท่าแรกนะครับท่าแรกเราขึ้นลงธรรมดาใช่ไหมฮะตรงนั้นคือเน้นในส่วนของตัวขาด้านหน้าด้านหลังคราวนี้เราจะเพิ่มส่วนของสะโพกมากขึ้น
ครับ
ทำไงครับพี่
มีการก้าวแล้วยกขึ้นลงนะครับ
ก้าวแล้วยกขึ้นนะครับ
ก้าวสลับข้างยกขึ้นลง
ในฐานะถ้าเกิดบันไดยาวเราสามารถก้าวอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม
ได้แต่ในในทางปฏิบัติอะ ถ้าเราเราก้าวอยู่กับที่จะค่อนข้างโอเคกว่าเพราะกลัวในเรื่องของความปลอดภัย
โอเคลองดูครับ
ครับผม
เอามาเราลองก้าวนะครับสลับขวาซ้ายซ้ายขึ้นลงลงขวาขึ้น
อ๋อครับ
ลงลงมาซ้ายขึ้นลงลง ขวาขึ้นลงลง นะครับ
มันก็ขึ้นขวาอย่าง
เอาซ้าย
เออเออทำไมอ่ะทำไมอ่ะลองดูอ่ะลองดูปึ๊บ
เดียว
อ้าว
อ่าปึ๊บ นี่ไง
เอาละนี่คือสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ที่เพิ่มเติมนะครับถ้าถ้าเราดูเนี่ยนะครับ
การควบคุม
บางครั้งใช่ในเรื่องของการทำงานร่วมกันระบบประสาทด้วยนะครับการเรียนรู้ด้วยเราเราจะรู้ทันทีเลยพอเรามีการเคลื่อนไหวหรือบางบางท่าที่มันมีลักษณะที่เราไม่คุ้นเคยเอาละเริ่มมีการลวนของ
ครับ ครับ ลวน
ของ
อ่ะลองดู
ลวนลวน
ร่างกาย
ลองดูมา
ลวนลวน
ขวาซ้ายลงลงซ้ายขวาลง
ตังทำได้
ลงลง
ลงขวาซ้ายลงลง
ซ้ายลงลง
ซ้ายขวาลงลง
อ่าได้แล้วครับ
ได้เลยนะ
อ่า
อ่า
นี่ที่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ ต่างนี้พอขึ้นปุ๊บแทนที่จะแทนที่จะลงแบบนี้เลยใช่ไหมต่างลงอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ
ลงตรงนู้นก่อนแล้วเข้ามาเนี่ยมันก็กลับมา
ขึ้น
อ๋อ
มาข้างเดิมดีวะ
ข้างเดิม มันกลับมาข้างเดิม
ผิด step ครับ
ใช่ป่ะ
ผิด step
ทำแบบนี้ยังไงครับกี่นาที
ก็ก็ใกล้เคียงกับช่วงแรกเลยครับประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับให้อยู่ประมาณนั้น
ทีนี้ผมถามต่อจากคำถามเมื่อกี้สมมุติเรามีกล้ามเนื้อท้องแขนแล้วใช่ไหมครับ
ต้นแขนด้านหลังอ่า
เรามีกล้ามเนื้อผิว เปลือกมะกรูด
ถุงมะกรูด
มามะกรูดว่า
อ่าต้นขา
ส้มอ่ะฮะ
ผิวส้มอย่างเงี้ย
เอ่อที่มันไม่เรียบ
สามารถเซลลูไลท์สามารถลดได้ไหมเพราะเวลาผู้หญิงใส่สั้นๆนึกถึงสภาพมันสามารถทำให้เขามีผิวที่เนียนงามได้ไหมครับลดได้ไหม
เออ มีความ มีความมั่นใจมากมากขึ้น
ลดได้ไหมครับลดได้ไหม
อ่าได้เพราะว่าลักษณะของพวกนั้นก็คือจริงๆแล้วมันเป็นในเรื่องของตัวไขมันไขมันประเภทหนึ่งใช่ไหมครับ
เออไขมันมันคืออะไรทำไมมันถึงเป็นเปลือกแบบนั้นนะครับ
พวกนี้มันมาจากเรื่องของอาหารที่เขาทานนะครับในเรื่องของตัวที่มันให้พลังงานสูงมันก็เลยทำให้การสะสมออกมาเป็นลักษณะแบบตัวนั้น
อ่าฮะ แล้วก็ผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเวลาสะสมก็ตามท้องแขนตามต้นขาอยู่แล้ว
ใช่จุดจุดเพราะนั่นนั่นคือในเรื่องของตัวฮอร์โมนเพศที่แตกต่างกัน
สะโพกอยู่แล้วอ๋อ
ซึ่งไขมันของผู้หญิงมีมีเยอะอยู่แล้ว
ครับผม
ครับครับ
ก็เลยทำให้เป็นแบบนั้น
สามารถทำได้ใช่ไหมครับอ่าโอเค
ใช่ครับมันก็คือการออกกำลังกายแบบหนึ่งแต่เราเน้นส่วนนั้นมากขึ้น
ให้นึกเลยว่าเห็นบันไดตอนนี้ต้องปรีเข้าไปเลย
ใช่ น่า
อือฉันจะกิน
รีบวิ่งเข้าไปเลย
เซลลูไลท์เลย
เก็บสะสมบันไดสักวันละห้านาทีสิบนาที
ตัดเซลลูไลท์ออก
ดูสิว่าเป็นยังไง ห้าท่าสามนาทีใครใกล้บันไดเตรียมตัวเลยครับ
อ่าฮะ ใคร
ถ้าพร้อมแล้วปรีก็หาบันไดครับ ลุย หาบันไดเรียบร้อยนะครับเราจะเริ่มออกกำลังกายพร้อมกันถ้าพร้อมแล้วพร้อมนะครับ ตื่นเต้นปะ อ้าวเริ่มเลยมาสามนาที
อ่ามาเราเริ่มจากท่าแรกก่อนนะครับจำได้นะห้าท่าเดี๋ยวเราไล่หมุนเวียนสลับกันมาเริ่มเลยครับท่าแรกมาขึ้นขึ้นลงมาเอาหน่อยขึ้นลงขึ้นลงเร็วนิดนึงได้แล้วให้เร็วนิดนึงมา
ครับ จับเวลาครับ
โอ้หายใจด้วยอย่าลืมหายใจด้วย
มือสามารถแตะได้ไหมครับมือ
แขนเป็นปกติขึ้นส้นเท้าลงไปเท้านะครับ
เริ่มเริ่มเริ่มงงเริ่มงงเริ่มงง
ขึ้นส้นเท้าลงไปเท้าขึ้นส้นเท้าลงไปเท้าอ่าส้นเท้าไปเท้าเออขาไหนขึ้นก่อนขานั้นลงก่อนโอเค สิบเก้าแปดเจ็ด
สามสิบวิแล้วนะครับ
หก ห้าสี่สามสองเอาลงเตรียมท่าวิดพื้นมือกว้างหน่อยอ่าเหยียดขาเอาลงเลยมา หนึ่งมาช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบสอง สามมา
สี่
สี่มา
ห้า
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ดนิดนึง
แปด
แปดนิดนึง
เก้า
เก้ามา
สิบ
สิบ ดันให้สุดดันให้สุดเองสิบเอ็ดมาอีก
เอ็ด
สิบสองมา
สอง
สิบสามมา
สาม
สิบสี่ครั้งเดียว
สี่
โอเคครับมาส้นเท้าวางบนบันได นอนราบลงไปเลยมา โอเคมือแตะ
หนึ่งนาทีผ่านแล้วนะครับ
มือแตะที่เข้ามาเอาขึ้นมาหนึ่ง มาสองขึ้นหน่อย
สอง
สามเข้ามาหน้าท้อง
สาม สี่
สี่ขึ้นหน่อย
ดีมากครับ
ห้าหลังดันที่พื้นไว้
น้องตัง
หก
หก เจ็ดเวลาขึ้นหายใจออก
เจ็ด แปด
มา
เก้า
มาหน่อย
สิบ
มาอีก
สิบเอ็ด
มาอีก
สอง
ตัวไม่เวียงมองเฉียงขึ้นไป
สาม
มา
สี่
มา
สิบห้า
มา
สิบหก
มา
เจ็ด สิบแปด
สองครั้ง เก้า อ่า
ยี่สิบ
โอเคมามือชิดกันมาคล้ายกับวิดพื้นแขนด้านหลังมือชิดกันพร้อมครับเอาลงอึ๊บบีบศอกไว้หนึ่ง
หนึ่ง
บีบศอกไว้
สอง
สองบีบศอกไว้
สาม
มา สี่เอาหน่อย ห้าไม่ไหวชันเข่าไม่ไหวชันเข่าไม่ไหวชันเข่ามาไม่ไหวชันเข่า มา ดันขึ้นที่สุด
แปด
ห้า ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว
สิบ
โอเคลุกขึ้นยืน
มา
เก้าเข่าลงลงเก้าเข่ามานิดนึงนิดนึง ขึ้นส้นเท้า
สองนาทีครึ่งแล้วครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวจะหมดแล้ว หายใจหน่อยหายใจหน่อย มา เอว มาใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็วหน่อย speed ออกมา
เอาเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยฮึบมาเร็ว
เร็ว speed ออกมาเร็ว
เร็วหน่อยมา ฮึบมาขึ้นเร็ว มาขึ้นเร็ว ฮึบมาเร็ว ฮึบมาเร็ว นิดเดียวสิบ เก้า แปด
สิบครับ
เจ็ด หก ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง โอเค
หนึ่ง ว้าว เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
รู้สึกนอกจากเหนื่อยแล้วได้อะไรบ้าง
ตัวนี้ผมว่ามันเป็นการเผาผลาญพลังงานที่เยอะพอสมควรนะครับ
อ่าฮะ
สำหรับการเล่นกับบันไดนะครับ
อ่าฮะแล้วไงต่อครับ
ซึ่งเราไม่ต้องเปลืองงบประมาณอะไรมากมายนะครับแต่เราสามารถออกกำลังกายได้
ใกล้ตัวที่บ้าน
ใกล้ตัวเหนื่อยด้วยครับตัวนี้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
แต่มีเพื่อนเล่นสนุกไหม
มีเพื่อนเล่นสนุกครับ
รู้สึกว่าได้อะไรไหม
เป็นการสร้างกล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ในส่วนขาแล้วก็ต้นแขน นะครับไตรเซป
ถ้างี้การออกกำลังกายอย่างที่บอกเราวันนี้เราให้แนวคิดนอกจากท่าที่เรา ชวนเพื่อนๆออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราให้แนวคิดว่าการออกกำลังกายเหมือนกับการสะสมเงิน
ครับ
ใช่
เราสะสมกล้ามเนื้อ
ค่อยๆนั่นไปเรื่อย
ปกติเรากินข้าวเราสะสมไขมันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นสะสมกล้ามเนื้อบ้างเพื่อให้ไปลบไขมันที่มันสะสมแบบนี้
ครับ
รับแนวคิดอันนี้ไหม
อ่ารับครับผม
รู้สึกยังไงกับแนวคิดอันนี้ครับ
รู้สึกว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งเวลาไปออกกำลังกายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงซึ่งเราสามารถสะสมใน ช่วงเวลาที่เรามีกิจกรรมทำในในชีวิตประจำวันนะครับ
อืมให้มันสอดคล้องได้
คือ ครับผมเราสามารถเอาเวลาจากจากที่เคยทุ่มนึงไปออกไปเข้าฟิตเนสถึงสามทุ่มอย่างเงี้ย เราเวลาตรงตรงสองชั่วโมงตรงนั้นไปทำอย่างอื่น
อ่า
ไปเดินช้อปปิ้งหรือไปทำอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเราสะสมตั้งแต่เช้าอยู่แล้ว
อ่า
อ่าครับ
ถามนิดนึงครับระหว่างน้องต่างครับเจอลิฟต์กับเจอบันไดเลือก
เลือกบันไดครับผม
สุดยอด อยากให้พี่ต้นแชร์นี่ครับมีสถิติหรือมีประวัติในเรื่องของบริษัทที่อยู่ต่างประเทศ
อ่าฮะ
เขามีกุศโลบาย
อ่า
บอกพนักงานว่าลิฟต์เสีย
อ่า ลิฟต์เสียอ่า
ใช่เขาเป็นกุศโลบายของเขาใช่ไหมว่าให้ลิฟต์เสียให้คนขึ้นลงบันไดเป็นเวลาหนึ่งเดือนซึ่งถามว่า
หนึ่งเดือน
คนทุกคนก็ทำได้นะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่า
ครับ เพราะมันต้องทำไงบังคับลิ้นเสีย
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคด้วยนะครับ
น้ำหนักลงไหมครับพนักงานเขา
ลงนะครับ ก็งานวิจัยก็เขาบอกเลยว่าถ้าคุณคุณขึ้นลงนะครับเอาแค่วันวันละสองชั้นนะครับหนึ่งปีเนี่ยมันลงอยู่ประมาณสอง สองถึงสามกิโลนะครับ
ครับผม
อืม
อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโล
Healthy Friday เราอยากให้วันทุกวันเป็นวันที่มีสุขภาพเป็นวันที่ดีของทุกคน
เป็นวัน ใช่
เลยมีชื่อรายการ Healthy Friday เพราะฉะนั้นทดลองทำดูครับ
Friday
มีแต่ตัวคุณผู้ชมเองนะครับ ที่จะทดลองทำของตัวเอง แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างไร จะรู้ด้วยตัวเอง รู้เฉพาะตน
ครับ
ในความตั้งใจครับ วันนี้ขอบคุณน้องต่างมากนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ที่มาเป็นแขกรับเชิญ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามเราครับ ลองดูนะครับ เราเห็นบันไดแล้วน้ำลายสอนะนั่นหมายความว่าสุขภาพเราจะดีขึ้นในอนาคตนะครับ และตอนนี้ครับช่วงหน้าพบกับน้องเข้าตูจะมีเทรนด์นวัตกรรมอะไรดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาฝากกันวันนี้ Healthy Friday พวกเราลาไปก่อน พบกับน้องเข้าตูช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ
เสียงดนตรีนะคะได้ยินเมื่อไหร่เนี่ยก็รู้สึกดีทุกครั้งเลย อาจเป็นเพราะว่าเราเนี่ยผูกพันกับดนตรีมาตั้งแต่เกิด แต่ดนตรีที่ข้าตูนำมารู้จักกันในวันนี้ค่ะ เรียกว่า Music Therapy หรือเรารู้จักกันดีว่าดนตรีบำบัดนั่นเอง
ดนตรีบำบัดเนี่ยก็คือการใช้ดนตรีเนี่ยเป็นเครื่องมือค่ะในการพัฒนาให้ดีขึ้น เช่นทางด้านพัฒนาร่างกาย พัฒนาอารมณ์